ประเภทของสถิติและการเก็บรวบรวมข้อมูล ประเภทของสถิติแบ่งออกเป็น สอง ประเภท หนึ่ง สถิติพรรณนา คือวิธีการทางสถิติที่ใช้พรรณนาลักษณะสิ่งที่ต้องการศึกษา ให้อยู่ในรูปของตารางสรุปข้อมูล และการนำเสนอแบบต่างๆ เพื่อให้เข้าใจถึงข้อมูลที่รวบรวมมาได้ แต่ไม่สามารถคาดคะเนนอกเหนือไปจากข้อมูลที่มีอยู่ได้ สอง สถิติอนุมาน คือวิธีการทางสถิติที่ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นในการอนุมานลักษณะของประชากรจากข้อมูลของตัวอย่าง เช่น การศึกษาโรคขาดสารอาหารในเด็กวัยก่อนเรียนในภาคอีสาน ส่วนใหญ่จะสุ่มจากเด็กวัยก่อนเรียนมาบางส่วน เพื่อประเมินหาอัตราการขาดสารอาหาร เป็นต้น การเก็บรวบรวมข้อมูล คือกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์ ประมวลผล หรือการจัดเก็บ เพื่อใช้ในการตัดสินใจ โดยการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องและเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ข้อมูลให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงานต่อไป ข้อมูลแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลออกมาในเชิงตัวเลข เพื่อแสดงปริมาณของสิ่งที่นับได้หรือสิ่งที่วัดได้ สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่ไม่สามารถวัดค่าได้ด้วยตัวเลขว่ามากหรือน้อย แต่จะเป็นข้อมูลที่แสดงถึงสถานภาพ คุณลักษณะ ทัศนคติ หรือคุณสมบัติ มักอยู่ในรูปแบบของคำพูด การบรรยาย การอธิบาย ตัวหนังสือ รูปภาพ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น สี สถานที่ที่ชอบไป เชื้อชาติ สถานภาพสมรส ศาสนา กลุ่มเลือด